สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียจะพาไปลุ้นโชคนะครับกับตู้บุญเติมนะครับลุ้นยังไงนะครับลุ้นเติมแจกอะไรฮะเดี๋ยวตามติดตามในคลิปนี้นะครับครับขั้นแรกนะฮะเราเปิด Facebook ขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นนะฮะตาม step เดิมกดไปที่ช่องค้นหานะครับเป็นรูป แว่นขยายด้านบนด้านขวานะครับหลังจากนั้นพิมพ์คำว่าบุญเติมนะฮะตู้เติมเงินออนไลน์นะครับมันจะเข้ามาที่เพจนี้นะครับบุญเติมตู้เติมเงินออนไลน์นะฮะกดถูกใจไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับก็จะมีนี่นะครับโอกาสสุดท้ายบุญเติมลุ้นเพย์ลุ้น PlayStation นะครับ PlayStation ไฟว์ และและ Nintendo Switch นะครับแบบฟรีๆนะฮะเพียงรีบเติม Wallet ที่ตู้บุญเติมเริ่มต้นยี่สิบบาทนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดลุ้นฟรีนะฮะหลังทำรายการจริงๆแล้วเฮียเคยลองทำดูแล้วนะฮะมันจะให้เรากดเติมเงินนะฮะพอเราพอเราว่าเรากดเติมเงินปุ๊บยี่สิบบาทเนี่ยมันจะขึ้นมาก่อนนะฮะก่อนพอกดทำทำรายการเสร็จปุ๊บ ก่อนที่เราจะจ่ายเราจะจะจะหยอดเหรียญอ่ะมันจะขึ้นมาก่อนแป๊บหนึ่งประมาณห้าวิอ่ะแล้วก็กดว่าเราลุ้นต้องลุ้นโชคอย่างเงี้ยตรงนี้เลยฮะตามตู้เนี่ยฮะลุ้นลุ้นเนี่ยนะครับตามรูปเลยนะฮะมันจะขึ้นมาเป็นรูป PlayStation แล้วก็ Nintendo แล้วก็ทางด้าน ล่างล่างขวาเนี่ยนะครับให้เรากดลุ้นนะครับถ้าเกิดว่าเรากดไม่ทันก็คือเสียสิทธิ์ทันทีนะครับยี่สิบบาทนี่สมมติเราเติมยี่สิบบาทเราต้องจ่ายยี่สิบสองบาทนะฮะส่วนสองบาทนี้เป็นค่าบริการนะครับสำหรับคนที่ เราจะสำหรับการเติมเงินเนี่ยเราสามารถเติมเข้า Shopee นะฮะ Wallet นะครับหรือว่าเอ่อ Rabbit นะฮะแต่ว่า Rabbit Line Pay นี่แค่ลองเติมแล้วมันมันเหมือนมันต้องมี reference นะฮะไปยิงไปที่เบอร์ของเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้อย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมันไม่มีตัว โอ ที พี หรือ reference มาให้เราเราก็เลย เราก็เลย เอ่อเหมือนเราต้องแบบ เอาเขาเรียกอะไรล่ะอ่าพอเรากดไปแล้วอ่ะเราต้องกด reference ที่เราตั้งเอาไว้นะฮะแต่ว่าตอนแรกเห็นนึกว่ามันจะจะมีข้อความเหมือน โอ ที พี เข้ามาป่ามันไม่มีนะครับก็เลยไม่ได้เติมแต่ว่าเฮียไปเติมเข้าไปที่ Shopee นะครับก็เลยลองเติมดูแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะหรือว่าแบบ ใช้ Shopee หรือว่าใช้พวก พวกพวกคอยอยู่แล้วหรือว่าใช้ True Money Wallet อยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเติม ผ่านตู้บุญเติมได้นะฮะแต่ว่าเสียค่าบริการสองบาทนะฮะแต่ว่าได้ลุ้นนะครับ PlayStation ห้า นะครับกับ Nintendo นะครับผมอ่ะมีอะไรอีกนะครับ อ่า อ๋อมีอะไรอีก บุญเติม reward นะครับ อ่าก็จะค่าเติมเติมเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยเขาก็จะให้อ่า reward คูณสองนะครับผมก็จะมีนี่ฮะของบุญเติมนะฮะ ฝากโอนปั๊บรับทองฮะกับ KBank ใครที่โอนเงินฝากเงินผ่านเข้าบัญชีกสิกรไทยที่ตู้บุญเติมเนี่ยนะครับ ลุ้นลุ้นรับรางวัลนะครับมูลค่า สองแสน บาทสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงจำนวนห้ารางวัลต่อเดือนนะครับฟรีค่าโทรศัพท์มูลค่าสามร้อยบาทจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลต่อเดือนนะฮะอันนี้สำหรับสายที่อยากฝากเงินผ่านตู้บุญเติมเข้ากสิกรก็จะมีลุ้นรางวัลนะครับเป็นทองคำนะครับ หนึ่งสลึงนะครับผม ก็มีนี่ด้วยนะฮะของธนาคาร กรุงศรีนะฮะใครอยากจะฝากเงินผ่านตู้บุญเติมนะครับก็สามารถลุ้นนะครับเป็นเจ้าของนะครับทองคำหนึ่งสลึงแจกทุกเดือนนะครับผม ครั้งที่สามเนี่ย ระยะเวลาวันที่หนึ่งพฤษตอนนี้ยังอยู่ในเดือนที่สองอยู่นะครับสามารถลุ้นได้ถึงสามสิบมิถุนายนนะครับผมจำนวนทั้งสิ้นสิบห้ารางวัลนะครับ จะต้องโอนเงินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะฮะถึงจะรับถึงจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับแต่ว่าของ ของธนาคารกสิกรนี่ไม่ได้บอกนะครับว่าว่าต้องต้องเติมเท่าไหร่หรือว่าโอนเงินเข้า ผ่านตู้บุญเติมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางของทางกรุงศรีเนี่ยบอกชัดเจนว่าอย่างน้อยต้องเติม โอนเงินเข้าไปนะครับฝากโอนเงินเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็ สุดท้ายนะฮะก็จะมีของ ดี แท็ก Grammy นะครับตัวนี้นะครับก็คือแจกโชคตลอดปีนะครับเอ่อสองห้าหกสี่นะครับแค่สมัคร เอส เอ็ม เอส คลิปเด็ดนะครับเอ่อคลิปเด็ดเทยนะฮะหรือ เอส เอ็ม เอส โป๊ะแตกบันเทิงนะฮะตัวนี้นี่คือเขาจะหักค่าบริการฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าอ๋อดีนะครับอ่า เขาบอกแค่ว่าข้อความละสามบาทแต่เขาไม่ได้บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยจะส่งมาเท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้ถ้าใครอยากลุ้นทองนะครับก็สามารถที่สมัครได้นะครับที่ตู้บุญเติมนะครับถ้าสมัครแล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะได้ลุ้นทองนะฮะจะเป็นเหมือนบริการเป็นเหมือนแบบรายเดือนเลยนะครับว่าเขาจะหักต่อวันวันละเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ อยากได้ เอส เอ็ม เอส แบบโปะแตกบันเทิงเอาไว้อ่านเล่นหรือว่าคลิปเทยอะไรอย่างเงี้ยนะคลิปคลิปกระเทยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับทองนะครับ ตลอดปีเลยของปีนี้นะครับผมแต่ว่ากติกาก็ไม่รู้ว่าเขาแจกกันยังไงจะแจกทีเดียวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้ว มันมีสัญลักษณ์ของ ดี แท็ก ขึ้นมาด้วยอันนี้ก็เลยไม่ทราบไม่แน่ใจว่า ตรงเฉพาะ ดี แท็ก หรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่ไม่ได้บอกอะไรไว้เลยอ๋อ ดี แท็ก นะครับรู้สึกจะเป็นเฉพาะซิม ดี แท็ก เท่านั้น ดี แท็ก Grammy แจกโชคตลอดปีนะครับสำหรับคนที่ อยากร่วมสนุกนะคะก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้นะครับก็สมัครผ่านตู้บุญเติมนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะครับครับก็นี่นะฮะแจกโชคกับทางตู้บุญเติมนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปร่วมสนุกนะครับก็ไปเติมเงินที่ตู้แล้วได้ลุ้นทองลุ้นโชคด้วยนะครับครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ